ตอนนี้เราออกจากถนนข้าวสารแล้วนะครับ เดินอยู่ที่ริม ฟุตบาทนะถนนราชดำเนิน ตรงจุดนี้ คือซอย ถนนตะนาวนะ ใครที่ยังไม่เคยมาก็ จะถ่ายวิวทิวทัศน์ให้ดูครับ ที่ถนนใหญ่ที่เห็นเมื่อกี้คือถนนราชดำเนินนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 13 เมษายน 68 วันสงกรานต์นะครับคนก็เงียบ บางคนก็ไปเที่ยวกันที่อื่นครับบางคนก็มาเล่นสงกรานต์ที่ซอยข้าวสาร ช่วงบ่ายๆนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่ เยาวราชครับ ไปชมบรรยากาศที่เยาวราชและจะต่อรถไฟใต้ดิน ไป สีลมครับ จะไปบุกสีลมกัน ไปเที่ยวกันนะครับ ตรงนี้ก็มีน้ำมาแจกฟรีนะครับ มีหลายรสชาติครับ ออกใหม่ ให้ชิมกันนะครับ ที่ตรงนี้มีต่างชาติมากันเยอะครับ ทั้งไทยจีนฝรั่ง แขกอินเดียพม่า ลาวเขมร ยวนครบ ตอนนี้เรากำลังเดินชิมน้ำ
ก็เติมน้ำก๊อกไป
ของยี่ห้ออะไรนะ
ก็เลยจืด
เมื่อกี้ใครเห็นป้ายก็อ่านเอานะครับ
นะ มันไม่
แจกหมดครับทั้ง ต่างชาติทั้งคนไทยนะ ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่ป้ายรถเมล์ครับมันอยู่ห่างกันมาก ป้ายหายากรถเมล์ก็หายาก ตรงนี้มันต้องปรับปรุงนะ เดินไปที่ กองสลากเก่านะครับ นี่เราก็เดินได้รอบหนึ่งเลยนะตอนแรกเราก็ไปขึ้น ไปเดินที่ตรงโน้นนะครับ ที่ข้างหน้านะเดินวนไป ตรอกข้าวสาร และเดินจากตรอกข้าวสารซอยข้าวสาร มาออกทางเนี้ย มันก็ไกลใช้ได้นะ ก็ถือว่าเป็นการพาทุกคนมาเที่ยวกรุงเทพนะครับ ดูวิวทิวทัศน์ เมืองหลวงครับ ก็ดูศิวิไลดีครับเจริญ แต่บางครั้งนี่อยู่ต่างจังหวัดดีกว่าครับเพราะว่ามี ทุ่งหญ้าเขียวขจีทุ่งนา มีแม่น้ำลำคลองนะ หรือใครชอบเมืองหลวง ก็ว่ากันไปนะครับ บางคนก็ชอบธรรมชาติบ้านนอกต่างจังหวัด หรือจะสลับสับเปลี่ยนกันอยู่ ถ้ามีโอกาสนะครับ ตอนนี้เราถ่าย ทำด้วยกล้อง Insta 360 เป็นกล้องที่ถ่ายมุมสูง ถ่ายแล้วมารีเฟรมทีหลังได้ครับ
ไป5995
มาซูม มาเลื่อนมุมได้ครับเอาซ้ายขวาหน้าหลังหรือเอามุมบน ก็สามารถที่จะหมุนรีเฟรมมาได้ครับ ซื้อกล้องนี้ตัวเดียวก็คุ้มค่ามากๆเลยนะครับ
ถ้า53มาก็ไปได้
เหมือนกับว่าได้ช่างมา
ข้างๆไม่ได้เขียน
ช่างกล้องนะมา5คนเลย มาช่วยกันถ่าย
3
พร้อมๆกันนะครับ แต่มาเลือกว่าจะเอามุมไหน เนี่ยถนนโล่งครับใครอยากจะเห็นกรุงเทพ
ไม่เสร็จแล้วตอนนี้
ถนนรถลาว่างเนี่ยมาเลยวันหยุดนะครับ ก็จะมาสักคันหนึ่งนะครับ
ไปเยาวราชเท่าไหร่
เนี่ยเราก็ ติดต่อถามตุ๊กๆไปแล้วบางคน คิดตั้ง300นี่มันไม่ไหวครับ200ก็มี150ก็มีครับ
รถติดมั้ง
สุดท้ายเราได้ไปแท็กซี่ครับ
สัก100นึงไปไหม
แต่ตอนนี้เราบรรยายให้ฟังก่อนนะครับ
ไอ้ตรงนี้เราก็ไม่รู้มันจะมา
ชมคลิปกันไป แล้วมาดูบรรยากาศ
ก็ไม่ดูนะ
ป้ายรถเมล์นะ
ว่ามันจะมาอยู่หรือ
นี่ไม่ตั้งนานแล้วไม่มานะสายที่เราต้องการไปนะ นี่ก็เลยถ่าย คลิปให้ทุก